บางคนบอกว่ารัชกาลที่10สิ้นพระชนม์ไปแล้วถึงท่านถึงได้เงียบไป ผมก็บอกว่ายังไม่สิ้นพระชนม์ บางคนก็บอกว่าเดี้ยงติดเตียงแล้วเพราะว่าถ้าสิ้นพระชนม์อยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ สมเด็จพระเทพ ท่านก็จะต้องแสดงบทบาท คุณนุ้ยราชินี ก้อย ซึ่งเป็นสนมเอก องค์พา ยืนอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ศรีรัตน์ก็มีลูกชายซึ่งขึ้น ตำแหน่งเป็นพระองค์เจ้าแล้ว ก็จะต้องมีการเลือกตั้งมีการไม่ใช่เลือกตั้งเลือกสรรที่จะมี ประมุของค์ใหม่ขึ้นมา ดังนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์แล้วไม่เป็นไม่ได้ อันนี้ผมแก้ให้วังเลยนะครับ เพราะว่ามีสถานีใต้ดินเยอะแยะ แต่มี บางประเด็นซึ่งแก้ไม่ได้ครับ เขาบอกอ้าวแล้วทำไม ในหลวงรัชกาลที่10เงียบไปเลยอ่ะ ก้อยก็เงียบไปเลย นุ้ยก็เงียบไปเลยคนในวังเงียบหมดเลย จากวิกฤตที่ประชาชนเดือดร้อนล้มตายกันเราเห็นอย่างอุจจาระเราเห็นอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยเลยเนี่ยทำไมคนในวังเงียบกริบล่ะ อันนี้แหละครับผมชักตอบไม่ได้เหมือนกัน ผมก็คิดว่าถ้าเป็นได้อย่างมากก็อาจจะป่วยติดเตียง ไม่ไปไหนแต่ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่าเป็นเรื่องที่ ท่านระมัดระวังเพราะว่าป่วยมารอบหนึ่งแล้ว ป่วยโควิดมารอบหนึ่งแล้วดังนั้นตอนนี้เราระมัดระวังจำได้ไหมครับเมื่อปีที่แล้วก็เริ่มระบาดแล้ว ท่านเสด็จกลับประเทศไทยท่านไม่ปิดแมสเลยไม่ปิดหน้ากากเลย ต้นปีก็ยังไม่ปิด ประมาณเมษาที่มีข่าวว่าท่านป่วยหนักนั่นแหละ แล้วก็หายตัวไป พักใหญ่ จนกระทั่งลือว่าท่านสิ้นพระชนม์ แล้วท่านก็พยายามออกมาแสดงตัวเอาพระมาเข้าไปในวังพยายามเอาพระมาพูดแทนอะไรต่อมีอะไรเป็นเรื่องที่ข่าวไม่เปิดอย่างตรงไปตรงมา จนกระทั่งวันนี้ คนก็เชื่อว่า ตัวที่เดินออกมาในทางโทรทัศน์เป็นตัวปลอมไปถึงขนาดนั้น จริงปลอมจริงไม่จริงนี่ผมไม่มีความเห็นอยู่แล้วเพราะผมไม่มีข้อมูล แต่ผม มองว่าที่ท่านไม่ออกมาและ คนใกล้ชิดพระองค์ท่านไม่ออกมานั้นเพราะพระองค์ท่านระมัดระวังเรื่องโควิดอย่างหนัก ดังนั้นตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภาที่ท่านเปิดตัวว่าไม่ได้สิ้นพระชนม์นี่นะ มีการออกโชว์ตัวในทางสาธารณะในท้องพระโรงในการต้อนรับทูต ในการ ถวายสารตาตั้งหรือว่า ถวายลา อันเนี้ย ท่านก็ออก ผมก็เชื่อว่าเป็นพระองค์ท่านแต่มีคนบอกไม่ใช่ตัวเตี้ยไปหู ผอมไปอ้วนไปเป็นตัวปลอม ผมก็ไม่รู้ แต่ ผมบอกว่าที่ท่านหายไปเพราะท่านระมัดระวัง วันนี้ ผมก็บอกว่าให้คอยจับตาดูก็แล้วกัน ว่า วัน เข้าพรรษาอาสาฬหะและ วันเกิดของท่านเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน ดูซิว่าท่านจะแสดง ตัวออกมาให้เห็นไหม ปรากฏว่า มีข่าวลงบอกว่าท่านมาเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้ว จากฤดูร้อน เป็นฤดูฝน แล้วก็ลงข่าวหนังสือพิมพ์ แต่ใน3วันตั้งแต่25 26 27 28 4วันนี้นะครับ กิจกรรมต่างๆท่านไม่ออกเลยครับ มอบหมายหม่อมเจ้าจุลเจิมมอบหมายสายสกุลยุคนที่เป็นราชองครักษ์ไปเจอไปถวายเทียนพรรษาที่นั่นที่นี่ไปทำบุญที่วัดบวรที่วัดพระเจตุพน ท่านไม่ออกเลยท่านออกงานเดียวเท่านั้น คือ ไปเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้ว เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก เพราะใครไปทำแทนไม่ได้ครับ เป็นประเพณีเป็นวางกฎเกณฑ์ไว้เลยว่าการเปลี่ยนเนี่ย ถ้ากษัตริย์มีสุขภาพแข็งแรงดีเนี่ยนะครับต้องไปเอง ต้องเสด็จไปเอง สมัยรัชกาลที่9ก็มีการมอบหมายให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชคือร.10เนี่ยไปแทนเพราะตอนนั้นสุขภาพท่านไม่ดีแล้ว แต่ว่า ประเด็นปัญหาคืออะไร ประเด็นปัญหาคือการเปลี่ยนเครื่องทรงนี้ หนังสือพิมพ์ลง คนก็บอก ไม่ใช่เป็นตัวปลอมผมบอกปลอมยังไงกับเมื่อก่อนพระองค์ท่านไม่ได้ใส่แมส แล้ววันนี้เนี่ยภาพของพระองค์ท่านใส่แมสอยู่หลังพระแก้วมรกตจะเป็นตัวปลอมได้ยังไง เนี่ยครับ ปรากฏว่าผมก็เลยนั่งติดตามข่าวสำนักพระราชวังตั้งแต่25 26 27 28 4-5 วันนี้ ผมนั่งดูข่าว2 ทุ่มไม่ละเลย มันมีเรื่องน่าคิดครับ ทำให้ข้อสันนิษฐานที่บอกเป็นตัวปลอมเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเกิดข้อสมมติฐานใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือ พระองค์เสด็จ ไปเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้ว เป็นการส่วนพระองค์ คำว่าเป็นการส่วนพระองค์คือไม่ให้ใครเห็น ไม่ให้ใครรู้ ฉันจะไปของฉันไปตอนเย็นๆไม่ให้ประชาชนไปเฝ้า แล้วจริงๆการเฝ้านั่นก็คือเกณฑ์ครับ ที่ผ่านมาเขาเกณฑ์กันทั้งนั้นแหละ เมื่อปีที่แล้ว ก็ประมาณอย่างเนี้ย เขาก็เกณฑ์ใส่เสื้อเหลืองไปนั่งเฝ้ากันตลอดทางเพื่อจะเคลื่อนไหวมวลชน ภาพของการที่พระองค์ท่าน มาสัมผัสกับประชาชนใกล้ชิด แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ได้ตามยุทธศาสตร์ที่ คุณนุ้ยเป็นคนกำหนด ตอนนับจากนี้ไปไม่เห็นแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างน้อยที่สุด ในช่วงระยะเวลาปี2ปีนี้คงไม่เห็นแล้ว เพราะว่าโควิดมันไม่จบง่ายๆแล้วการระมัดระวังเรื่องโควิดนี่สูงมาก แล้ว ปรากฏว่าอะไรคือข้อน่าสังเกตคือ ไม่มีภาพ เคลื่อนไหวเลยครับ แปลกมาก ข่าว 2 ทุ่มวันที่ 26 พระองค์ท่านเสด็จวันที่ 25 กลางคืน ข่าว 2 ทุ่มออกไม่ทันเป็นวันที่ 26 ปรากฏว่าวันที่ 26 มีการรายงานข่าวว่าพระองค์ท่านเสด็จไปแต่ไม่มีรูปของท่านเลยครับ จึงทำให้คนตั้งข้อสมมติฐานว่าสงสัยจะเป็นสตันแมนซะแล้ว อันนี้ผมไม่เถียงสู้เขาไม่ได้แล้วนะ อันนี้ผมไม่รู้แล้วเพราะผมไม่มีข้อมูล แต่พวกที่เขา ตั้งข้อสมมติฐานว่า พระองค์ท่านป่วยหรือสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยสงสัยจะเป็นจริงซะละมั้งเพราะมีสตันแมน ไอ้อย่างนี้ละยากแล้วผมไม่มีปัญญาจะไปเถียงแต่มีข้อมูลว่า ไม่มีรูปปรากฏในทางโทรทัศน์ว่าท่านพระองค์ท่านเสด็จเลยครับมีแต่ภาพนิ่ง ลองดูนะครับ ใครที่ไม่ได้ตามข่าว2 ทุ่มลองดูครับ เป็นข่าว2 ทุ่มวันจันทร์ที่26 กรกฎาคมท่านเห็นนะครับ ว่า ภาพเป็นอย่างที่ผมว่าจริงๆ แปลกมาก ถ้าพระองค์ท่านเสด็จ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาทำไมต้องเอาเฉพาะภาพเดียว หรือว่าพระองค์เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่พระองค์ท่านจะ เดินกระพงกระเพกหรือว่าเป็นไม่ต้องการให้เห็นภาพเคลื่อนไหวเพราะว่าอาจจะ แข้งขาไม่ดีหรือไง ไม่รู้ แต่มีคนบอกว่าถ้าเป็นสตันแมนเนี่ย มันยากตรงที่ถ้าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันอาจจะจับได้ ยิ่งถ้าเป็นนุ้ยสตันแมนด้วยก้อยสตันแมนด้วย <laughs> อันนั้นยิ่งจับยากยิ่งจับง่ายใหญ่ เอาละ ผมขอทิ้งไว้เท่านี้เองครับ ผมไม่รู้เพียงแต่ตั้งข้อสมมติฐานสังเกตไว้ว่า ทำไม ภาพข่าว2 ทุ่ม ไม่มีภาพเคลื่อนไหวมีแต่ภาพนิ่งเท่านั้นและภาพนิ่งอันนี้ก็เป็นข่าวแจก ไปที่หนังสือพิมพ์เป็นภาพเดียวกันหมดเลย เอานะครับ ท่านดูหนังสือพิมพ์นะครับ ในโอกาสวันพระราชสมภพ จะเห็นว่า มีการอภัยโทษ นี่ไทยรัฐนะครับเอามาให้ท่านดูฉบับเดียว ใครที่ติดตามชมรายการสุนัยทีวีท่านจะรู้ข่าวล่วงหน้าเพราะเรามีการ สายข่าวและเราประเมินผมบอกกับท่านหลายครั้งแล้วว่า จตุพรออกมา เฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยเขาอภัยโทษให้ได้ออกแน่จริงอย่างที่ผมว่าไหม ได้จตุพรได้รับพระราชทานอภัยโทษ เห็นไหมครับ การอภัยโทษของจตุพรก็ดีใจด้วยครับผมไม่ได้ ว่าอะไร แต่มีข้อสังเกตว่าการอภัยโทษครั้งนี้มีการอภัยโทษ เฉพาะบุคคล เป็นงานรูทีน แต่ว่าจะพิเศษก็คือจตุพรนั่นแหละ บุญทรง ก็ลดโทษให้ รัฐมนตรีภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยก็ลดโทษให้ หลายคนถูกลดโทษ แต่แปลกไหมครับ ไม่มีแนวทางในการแก้ปัญหาบ้านเมืองเลย ผมถึงบอกว่าวันนี้วิกฤตของประเทศเนี่ยมันไม่ได้เจอจากวิกฤตของโควิดเท่านั้น แต่มันเป็นวิกฤตหลายหลายวิกฤต วิกฤตที่แตกประชาชนแตกแยกกัน วันนี้วิกฤตเหล่านี้มันจึงกลายเป็นวิบัติไง ผมบอกกับท่านแล้วว่าการแบ่งแยกและปกครองเนี่ย มันไม่ควรจะมาใช้กับกษัตริย์ ไอ้ยุทธมันใช้น่ะเป็นประโยชน์ของมัน มันทำให้ประชาชนแตกแยก พอแตกแยกแล้ว มันก็ปกครองง่าย มันแบ่งเป็นเหลืองเป็นแดง แล้วมันก็ใช้กฎหมายสองมาตรฐาน แต่ว่าเมื่อมันมีอำนาจปกครองได้ลูกของมันไม่ได้มาเป็นนายกต่อนะ น้องมันไม่ได้มาเป็นนายกต่อนะมันก็หมดแค่มันดังนั้น มันได้ประโยชน์ไปก็เท่านั้น ได้ไปแล้วแล้วมันก็ออกจากวงการไปตายไป แต่คนที่อยู่ในอำนาจแล้วได้รับผลจากความแตกแยกนี้ รุนแรงที่สุดคือกษัตริย์ครับ เพราะเมื่อประชาชนแตกแยกกันแล้วเนี่ย แล้วอำนาจรัฐก็เข้าไป take side ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ดังนั้น จึงเกิดคำพูดที่ว่า แดงขังลืมแต่เหลืองลืมขัง แล้วศาลก็ตัดสินลงโทษแดงเต็มที่แต่เหลืองไม่ ลงโทษนิดหน่อยอย่างไอ้เทพไอ้เทิบเห็นไหม ความ เจ็บช้ำน้ำใจในระบบกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเช่นนี้ เป็นผลกระทบรุนแรงต่อโครงสร้างทั้งหมด ซึ่งอายุมันไม่ได้อยู่จนอยู่ที่ครอบครัวมันไม่ได้มีอำนาจในโครงสร้างนี้ตลอดชีวิตมันหรอกครับแต่กษัตริย์สิ มีอำนาจในโครงสร้างนี้ตลอดชีวิตจากตัวท่านก็มาถึงลูกของท่านหลานของท่าน ไม่รู้ ก็สืบทอดกันไป ดังนั้นปรากฏว่า ผลจากการที่ ท่านนิรโทษกรรมครั้งนี้จึงมองชัดเจนว่าท่านไม่ได้ต้องการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเลย ความคิดที่จะให้บ้านเมืองนี้สงบร่มเย็น ให้คน ที่เกิดแตกแยกเป็นสองฝากนี้ให้เกิดปรองดองกันนี้ อย่าหวังอะไรกับกษัตริย์เลย ดังตัวอย่างที่เกิดขึ้น จากการ อภัยโทษในโอกาสวันพระราชสมภพของพระองค์ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้หวังแล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งที่หวังมากที่สุดก็คือวันที่ท่านขึ้นครองราชย์ ซึ่งเป็นพระราชประเพณีที่ควรจะอภัยโทษ ให้เกิดความสงบร่มเย็นทั้งแผ่นดินเพื่อให้เกิดความสามัคคีกันซึ่งท่านก็ไม่ทำอยู่แล้วดังนั้นวันนี้เป็นการย้ำเตือนอีกครั้ง หนึ่งว่า ไม่มี การแก้ปัญหาความขัดแย้งของคนภายในประเทศเพื่อให้เกิดความสามัคคีกันปรองดองกันเพื่อให้เป็นฐานกำลังที่สำคัญของ กษัตริย์นั้นไม่มีเมื่อไม่มีมันก็เจอปัญหาอย่างนี้ครับ มันก็สู้กันอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนนะ คนที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สู้กันไป ดังนั้นเรื่องของ คุณจตุพรนี่ผมก็บอกกับท่านไปแล้วนะครับ ก็ดูได้จากล่าสุดเมื่อ คลิปที่ผม ทำไว้เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม วันพฤหัสที่แล้วเนี่ย ผมทำคลิปที่พูดถึงจตุพรจะมี อภัยโทษให้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่พิสูจน์กษัตริย์ทหารบริหารรัฐสมัยใหม่ได้ไหม วันนี้ก็เห็นชัดว่า กษัตริย์และอำนาจเผด็จการประยุทธ์นั้นไม่สามารถจะบริหารรัฐสมัยใหม่ได้ นี่ขอวัคซีนได้กระสุนวังยุ่งยุทธยิ่งขาดทุนไปดูนะครับ คำพูดที่ผมพูดไว้ ชัยชนะการชุมนุมกับการผุโทรมของวัง นี่คือคลิปที่แบ่งตัดตอนในวันพฤหัสที่ 22 กรกฎาคม ผมพูดไว้ เป๊ะเป๊ะเป๊ะในเรื่องของจตุพรมีมากกว่าที่ผมคุยขณะนี้นะครับ ประเด็นตรงนี้แหละครับ ที่ผมบอกว่า เรื่องราวของวัน เฉลิมพระชนมพรรษา หรือวันเกิดในหลวงเนี่ย มีประเด็นที่เราจะมองเห็นได้ ในหลายประเด็นครับ เรื่องของรัชกาลที่10เราเห็นแล้ววันนี้ใช่เลย มีปัญหาแน่นอนแล้วล่ะ คือท่าน ไม่เปิดเผย พระองค์เลย ไม่มีใครเห็นพระองค์เลย นอกจากเห็นภาพหนึ่งภาพเท่านั้นเอง แค่ไปเปลี่ยนเครื่องทรงจะได้เห็นท่านพระองค์ท่านพระราชดำเนิน เดินทางขึ้นไปที่วัดพระแก้ว กับคุณนุ้ยคุณก้อยก็ไม่เห็นเลยเห็นแต่รูปอย่างเดียว เก็บข้อสงสัยนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคำถาม เดี๋ยวจะมีการคลี่คลายต่อไปอีก อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าบางทีเนี่ยเราไม่สามารถจะตัดสินได้ทันทีทันใด ว่าพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์พระองค์ท่านนอนติดเตียงยังตัดสินไม่ได้หรอกครับ แต่แน่ๆแล้วคือมี something แน่ๆมี something ผิดปกติแน่ๆจึงไม่เปิดเผยภาพ แต่อย่างว่านะครับท่านก็ เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับเราก็ต้องรู้ทิศทางของท่าน ทีนี้มาดูกิจกรรมสิครับ กิจกรรมทั้งหลาย ทหารก็จะต้องเข้าไปถวายพระพรในวัง ผู้บัญชาการเหล่าทัพต้องไป ข้าราชการต้องถวายพระพรข้าราชการอาจจะไม่ได้เข้าเฝ้าชั้นในนะครับก็ได้แต่ถวาย กับรูปภาพไป ปรากฏว่าการถวายพระพร ทั้งหมด เป็นการถวายพระพรกับพระบรมสาธิสลักษณ์เท่านั้น ไม่มีใครได้เข้าไป พบเป็นส่วนตัวเลยครับ ดูนะครับ ประยุทธ์ นำข้าราชการถวายพระพร อันนี้ธรรมดาครับ ก็ถวายที่ทำเนียบรัฐบาล เป็นงานปกติ เอานี่ก่อน ผู้บัญชาการทหารบก ก็ไปถวายพระพร เซ็นชื่อไม่กับรูปครับเท่านั้นเอง มีกิจกรรมทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ ท่านดูนะครับเดี๋ยวภาพจะรันให้ท่านเห็นเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงสุด ปลัดกระทรวงกลาโหม ล้วนแล้วแต่ถวายกับภาพรูปภาพของท่านทั้งนั้นไม่มีใครได้เข้าวังเลย น่าจะเป็นไปได้ข้อที่หนึ่งคือ ไม่ใช้วิธีระวังเชื้อโควิดมาก ไม่ให้ใครเข้าไปเลย อันเนี้ยข้อสมมติฐานเนี่ยไม่ผิดละแต่จะถูก 100% หรือเปล่าไม่รู้นะครับ จะถูกมากถึงขั้น วิทยุใต้ดินอื่นๆที่บอกท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วจึงไม่ปรากฏตัวหรือเปล่านี่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งละแต่เฉพาะผมสันนิษฐานแค่นี้เนี่ย น่าจะไม่ผิดละ แต่ ยังไม่รู้อีกว่าจริงๆคืออะไรเดี๋ยวมีเหตุผลอื่นมาบอกอีก องคมนตรี ไปทำหน้าที่แทน ไปปล่อยนกปล่อยวัวปล่อยควายทั้งหลายเนี่ยนะ ผมว่าอาจจะเป็นภาพเก่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ เอาละครับนี่ก็ผมให้ดูนะครับนี่ท่าน พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นะครับ ในหลวงโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้แทนพระองค์ไปบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลถวายสังฆทาน7วัดวัดราชบพิตรวัดบวรวัดพระเชตุพนวัดราชประดิษฐ์ ใช้ตัวแทนหมดเลยครับพระองค์ท่านไม่ไปเลย แล้วยังมีการออกข่าว ซึ่งผมว่าปลอมแน่ๆ คือคุณวาสนา ออกข่าวในวันพระราชสมภพว่าในหลวง พระราชทานอาหารปรุงแก่คณะแพทย์ ยายวาสนานี่แกก็เป็นนักข่าวแปลกนะ แกพร้อมจะโกหก ให้กับอำนาจพิเศษได้เหมือน ความจริงถ้าคุณไม่อยากโกหกก็เฉยๆซะก็แล้วกันนี่ดันลงรูปว่าในหลวง รัชกาลที่10ปรุงอาหารให้ไอ้ภาพนี้ผมจำได้ว่าเป็นรูปที่ปรุง คู่กับก้อยนานแล้ว ไม่เอาภาพอื่นมาลงด้วยนะ เห็นไหมครับ นี่คือนางวาสนา แต่เอาเถอะ